สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ การลงทุนใน Binance นะครับ ก็คือมันจะมีฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาใน Binance ก็คือ Liquidity Swap นะครับ ของ Binance เนี่ยมันตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ก็คือมันเป็นการที่เราอะฝากเงิน เข้าไปอยู่ใน pool ของ Binance แล้วเราก็จะเป็นคล้ายๆกับทำนองว่าเป็น Market Maker นะครับ เพื่อที่จะกินดอกเบี้ยจากค่า fee ใน Binance ที่เขาเทรดกันนะนะ ทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ เพราะตอนแรกอะผมฝากเงินไว้ใน Saving นะครับ ผมถือใน Saving ก็คือ มันก็เหมือนคล้ายๆกับฝากเงินในธนาคารน่ะ กินดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันได้น้อยมากนะครับ น้อยจริงๆ ซึ่งมันก็สำหรับคนที่มีเงินเยอะมันก็อาจจะดูเยอะและปลอดภัยนะครับใน Saving แต่ตรงเนี้ยผมพยายามที่จะหาข้อมูลมาสักพักหนึ่งแล้วเกี่ยวกับความเสี่ยง อะไรทำนองเนี้ย <coughs> ซึ่งมันไม่มี ไม่ไม่ผมไม่ใช่ไม่มีนะครับ ซึ่งผมหาไม่ได้เลย เพราะว่ามันเพิ่งขึ้นมา มันเพิ่งมีนะครับ มันเป็นฟังก์ชันใหม่ แต่ทีเนี้ยเรามาดู ดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่ต่อปีนะครับ เจ็ด เจ็ดวัน นะครับ นี่ก็คือ base base on เจ็ดวันย้อนหลังเนี่ยก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือไม่ขาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมเลือกที่จะ add pair บี ยู เอส ดี และ ยู เอส ดี ที เพราะผมรู้ว่าไอ้สองเหรียญเนี้ยมันเป็น เอ่อ stable coin ทั้งคู่นะครับ ก็คือเป็น ยู เอส ดี นั่นแหละ เป็น ยู เอส ดอลลาร์นั่นแหละ แต่ว่าเป็นในโลกของ crypto นะผมก็ วิธีคือถ้าเรามี balance อยู่มันก็จะบอกนี้ว่าเรา สามารถที่จะ add ได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือแค่เราฝากเข้าไปใน Spot Wallet เนี่ย มันก็จะโชว์ตรงนี้แล้ว ถ้าเราเข้ามาหน้าตรงนี้นะครับ ผมก็กด max ไป add ไปแล้ว แต่ผม add ไปเรียบร้อยแล้ว แชร์ผมก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ คือนี่คือ total ที่ผม add เข้าไปก็คือ สามร้อย สามร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก เหรียญนะครับ ในแต่ละวันนะครับ พี เอ็น แอล unrealized พี เอ็น แอล ก็คือจะขึ้นตรงนี้บอกเลย บอกเลยตรงนี้ ซึ่งผมเพิ่ง add เข้าไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ย แชร์ตรงนี้เห็นไหมครับ add เข้าไป แล้วถ้าเราอยากจะ remove เนี่ย ก็กด remove ตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร ครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันในอีกประมาณสัก สาม วันหรืออาทิตย์หนึ่งเอา เจ็ด วันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันน่าจะ รอดูซิว่าเราจะได้ พี แอนด์ แอล เนี่ย <laughs> ขึ้นมาเท่าไหร่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าความเสี่ยงมันคืออะไร แต่เท่าที่ผมคิดได้นะครับ ความเสี่ยงของตัวเนี้ย น่าจะเป็นเอ่อ เรท ของเหรียญขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ ส่วนต่างตรงนั้นอ่ะ ผมที่ผมคิดได้นะ ผมว่ามันน่าจะเป็นตรงนั้น เพราะว่าถ้าเรา เลือกเหรียญที่ไม่ใช่ stable coin เนี่ย ความเสี่ยงตรงนั้นมันอาจจะสูงขึ้นนะครับ แต่ผมเลือกเอ่อ stable coin B pair บี ยู เอส ดี กับ ยู เอส ดี ที ผมมองว่าความเสี่ยงมันอาจจะ มีแต่ว่าอาจจะน้อยกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรารอมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง รอติดตาม อีก เจ็ด วันนะครับ <laughs>